เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนอัปยศ เอ เอฟ ซี ช็อก ญี่ปุ่นจับมืออาเซียนปลดแอกกำเนิด EAFU คอมเมนต์สะเทือนคอร์รัปชันเป็นเหตุ ในค่ำคืนที่ไม่มีใครคาดคิดโลกฟุตบอลเอเชียต้องสะเทือนทั้งวงการ เมื่อข่าวหลุดออกมาว่าญี่ปุ่นกำลังจับมือกับหลายชาติในอาเซียน เตรียมก่อตั้งองค์กรใหม่ในชื่อ EAFU หรือ East Asia Football Union เพื่อปลดแอกจากการถูกมองว่า เอ เอฟ ซี หรือสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียในปัจจุบันเต็มไปด้วยความไม่โปร่งใส การบริหารที่ล่าช้าและปัญหาการคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกจนหลายชาติต้องการลุกขึ้นมาตั้งกลุ่มใหม่อย่างอิสระโดยไม่ขึ้นกับอำนาจเก่าอีกต่อไป เสียงจากแฟนบอลทั่วเอเชียต่างระเบิดขึ้นทันที ทั้งความตกใจความไม่เชื่อและความหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจทำให้วงการฟุตบอลเอเชียกลับมามีความยุติธรรมและโปร่งใสเสียที เหตุการณ์เริ่มต้นจากกระแสข่าวภายในที่รั่วไหลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น เจ เอฟ เอ ซึ่งยืนยันว่ามีการประชุมลับระหว่างตัวแทนจากญี่ปุ่น ไทยเวียดนามอินโดนีเซียและเกาหลีใต้โดยมีหัวข้อใหญ่คือ การปฏิรูประบบฟุตบอลเอเชีย แต่เมื่อบทสรุปขององค์การพูดคุยออกมา กลับกลายเป็นการตัดสินใจร่วมกันสร้างองค์กรฟุตบอลใหม่ที่จะมีแนวทางบริหารแบบยุโรป มีระบบ วี เอ อาร์ ที่เป็นกลางใช้กติกาการแข่งขันที่ยุติธรรม และจัดการเงินทุนจากสปอนเซอร์โดยเปิดเผยทุกขั้นตอน ต่างจากสิ่งที่หลายชาติรู้สึกว่า เอ เอฟ ซี ในปัจจุบันยังขาดอยู่มาก ชาวเน็ตญี่ปุ่นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงเวลาแล้วที่เอเชียต้องเปลี่ยนแปลงบางคนถึงกับเขียนคอมเมนต์ว่า เอ เอฟ ซี กลายเป็นองค์กรของผลประโยชน์ไม่ใช่องค์กรของฟุตบอลอีกต่อไป ขณะที่แฟนบอลไทยจำนวนมากต่างแสดงความเห็นดีใจที่ไทยได้รับการเชิญให้ร่วมเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เพราะนี่คือสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ตลอดกาล แต่ในอีกมุมหนึ่งข่าวนี้ก็สร้างความเดือดดาลให้กับผู้บริหารบางฝ่ายของ เอ เอฟ ซี อย่างมาก โดยเฉพาะประเทศที่มีอำนาจในคณะกรรมการบริหาร ซึ่งมองว่าการแยกตัวเช่นนี้เป็นการทรยศต่อองค์กรแม่ และอาจเป็นการทำลายความเป็นเอกภาพของฟุตบอลเอเชีย แต่เสียงตอบกลับจากฝั่งญี่ปุ่นนั้นชัดเจนว่า ความเป็นเอกภาพที่ไม่มีความยุติธรรม ก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่ในกรงที่สวยงาม เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มแทบระเบิด คำว่า EAFU กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในหมู่แฟนบอลเอเชียในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอมเมนต์จากแฟนบอลหลายประเทศต่างพุ่งเป้าไปที่ความไม่โปร่งใสของ เอ เอฟ ซี โดยเฉพาะประเด็นที่หลายปีที่ผ่านมา มีเสียงวิพากษ์เกี่ยวกับการจัดตารางแข่งขัน การตัดสินของกรรมการและการแบ่งโควต้าฟุตบอลโลกที่ถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในโลกออนไลน์แฟนบอลเวียดนามเขียนว่า เรารอวันนี้มานานเราอยากเห็นฟุตบอลเอเชียที่ยุติธรรม ไม่ใช่ถูกกำหนดโดยใครบางคนในห้องประชุม ส่วนแฟนบอลไทยก็กล่าวว่า EAFU คือความหวังของเราฟุตบอลไทยอาจมีโอกาสใหม่ถ้าได้อยู่ในระบบที่บริสุทธิ์จริง ขณะที่แฟนบอลญี่ปุ่นกล่าวสั้นๆ แต่ได้ใจว่าเราจะไม่ทนกับความอัปยศอีกต่อไป สำนักข่าวกีฬาชื่อดังของยุโรปและอเมริกาอย่าง อี เอส พี เอ็น และ Sky Sports ยังรายงานประเด็นนี้ด้วยความสนใจ โดยระบุว่านี่อาจเป็นการปฏิวัติวงการฟุตบอลเอเชียครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี เพราะหากประเทศอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จับมือกับอาเซียนจริงๆ ความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจ การตลาดและศักยภาพนักเตะจะสามารถสร้างลีกหรือทัวร์นาเมนต์ที่เทียบเท่ายุโรปได้ภายในเวลาไม่กี่ปี แต่สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกตกใจที่สุดคือข่าวลือว่าญี่ปุ่นเตรียมดึงอดีตผู้บริหารฟีฟ่าที่เคยลาออกเพราะขัดกับระบบคอร์รัปชันมาร่วมวางโครงสร้างให้กับ EAFU โดยตั้งเป้าให้เป็นองค์กรที่โปร่งใสที่สุดในโลก ใช้ระบบเปิดเผยบัญชีรายปีต่อสาธารณะ และเปิดให้แฟนบอลตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ แนวคิดนี้ทำให้แฟนบอลจำนวนมากทั่วโลกเริ่มพูดว่าอาจถึงเวลาที่เอเชียจะเป็นผู้นำในเรื่องความโปร่งใสของฟุตบอล ในทางกลับกันฝ่าย เอ เอฟ ซี เองก็พยายามออกแถลงการยืนยันว่าไม่มีปัญหาคอร์รัปชันใดๆภายในองค์กรแต่แทนที่จะช่วยดับไฟกลับยิ่งทำให้เสียงวิจารณ์รุนแรงขึ้น เพราะหลายคนมองว่าแถลงการนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำปฏิเสธมากกว่าความโปร่งใสขณะที่สื่อญี่ปุ่นรายงานเพิ่มเติมว่าผู้นำของ เอ เอฟ ซี บางคนถึงกับพยายามติดต่อญี่ปุ่นเพื่อขอเจรจาให้ยุติแผนก่อตั้ง EAFU ทว่าฝ่ายญี่ปุ่นตอบกลับไปอย่างเย็นชา เรากำลังสร้างสิ่งใหม่ไม่ใช่ต่อรองกับอดีต สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือบางประเทศในตะวันออกกลางก็เริ่มมีท่าทีสนใจเข้าร่วมกับ EAFU ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะประเทศที่รู้สึกว่าตนเองถูกกดจากระบบการจัดสรรภายใน เอ เอฟ ซี ที่ไม่เป็นธรรมขณะที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าองค์กรใหม่นี้อาจเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีหน้า พร้อมประกาศจัด EAFU Cup รายการแรกที่รวบรวมทีมชั้นนำจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไทย เวียดนาม และอินโดนีเซีย ซึ่งจะถ่ายทอดสดไปทั่วโลกโดยใช้เทคโนโลยีการตัดสิน เอ ไอ และ วี เอ อาร์ ที่ไม่สามารถถูกควบคุมจากมนุษย์ได้ คอมเมนต์จากแฟนบอลไทยในโลกออนไลน์ถึงกับระเบิด เอ เอฟ ซี นี่แหละคือปัญหาของฟุตบอลเอเชียมานาน ถึงเวลาแล้วที่ต้องลุกขึ้นสู้ ขณะที่บางคนแสดงความรู้สึกอย่างมีอารมณ์ว่า ฟุตบอลไม่ควรถูกซื้อได้ด้วยเงิน แต่ควรตัดสินด้วยฝีมือในสนาม คำพูดเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนบอลรุ่นใหม่ในหลายประเทศลุกขึ้นมาเรียกร้องความโปร่งใส สิ่งที่ทำให้ EAFU ถูกจับตามองอย่างมากอีกอย่างคือแนวคิด Football for People หรือฟุตบอลเพื่อประชาชน ที่จะเปิดให้แฟนบอลมีสิทธิ์โหวตในบางเรื่อง เช่นรูปแบบการแข่งขันหรือกติกาการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งตรวจสอบได้ทั้งหมด แนวคิดนี้ถูกยกย่องว่าเป็นการให้แฟนบอลมีส่วนร่วมจริงๆ ต่างจากระบบเก่าที่มักตัดสินกันในห้องประชุมของผู้บริหารไม่กี่คน ในไทยเองกระแสข่าวนี้ยังทำให้สังคมฟุตบอลเริ่มตั้งคำถามกับระบบการบริหารในประเทศด้วย ว่าจะปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ได้หรือไม่ เพราะหาก EAFU เกิดขึ้นจริงการแข่งขันในระดับภูมิภาคจะเข้มข้นขึ้น และทุกทีมต้องมีมาตรฐานสูงทั้งในด้านสนาม นักเตะและการจัดการภายในเพื่อให้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมลีกระดับท็อปของเอเชียยุคใหม่ เสียงของแฟนบอลไทยส่วนใหญ่เรียกร้องให้สมาคมไทยฟุตบอลจับมือญี่ปุ่นให้แน่น เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้วงการไทยได้ออกจากเงามืดของระบบเดิม และเข้าสู่ยุคแห่งความโปร่งใสที่แท้จริง มีคนถึงกับเขียนว่า เราต้องการฟุตบอลที่สะอาดไม่ใช่ระบบที่ใครอยากให้ใครชนะ ขณะที่สื่อไทยหลายสำนักเริ่มขุดคุยอดีตของ เอ เอฟ ซี และพบว่ามีหลายกรณีที่น่ากังขา ซึ่งอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นตัดสินใจแตกหัก เมื่อการเมืองของฟุตบอลเริ่มร้อนแรงขึ้นทุกวัน เสียงสะท้อนจากแฟนบอลทั่วเอเชียยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เราไม่อยากเห็นการล้มบอลอีกต่อไป เราต้องการความยุติธรรมให้กับทุกชาติ เอ เอฟ ซี ควรอับอายที่ทำให้ประเทศต้องแยกตัว คอมเมนต์เหล่านี้สะท้อนว่าความอดทนของคนดูได้หมดลงแล้ว และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปฏิวัติครั้งใหม่ในวงการกีฬาเอเชีย ด้านนักวิเคราะห์จากยุโรปมองว่า หาก EAFU ประสบความสำเร็จในการรวมพลังของประเทศในเอเชียตะวันออกและอาเซียน ก็อาจกลายเป็นองค์กรต้นแบบที่ฟีฟ่าเองต้องหันมามองและยอมรับว่า ฟุตบอลยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับอำนาจส่วนกลางเสมอไป เพราะความยุติธรรมสามารถสร้างได้จากความร่วมมือของหลายประเทศ ไม่ใช่การผูกขาดโดยใครคนเดียว ในโลกโซเชียลของญี่ปุ่นมีแฮชแท็กหนึ่งที่กำลังขึ้นอันดับหนึ่งคือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม อี เอ เอฟ ยู Revolution ซึ่งมีข้อความแนวแนวว่า เราจะสร้างฟุตบอลใหม่ที่สะอาดและยุติธรรม ส่วนในไทยเองก็เริ่มมีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลดแอกฟุตบอลเอเชีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม EAFU กำเนิดใหม่ซึ่งแฟนบอลนับล้านคนร่วมแชร์คลิปและข่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงพลังของแฟนบอลที่ไม่ต้องการทนกับระบบเก่าอีกต่อไป มีรายงานเพิ่มเติมว่าญี่ปุ่นตั้งเป้าจะเชิญอดีตนักเตะระดับตำนานจากทั่วเอเชียมาเป็นทูตขององค์กรใหม่นี้ เช่นปาร์คจีซองจากเกาหลีใต้ ธีรศิลป์แดงดาจากไทย และฮอนดะเคซุเกะจากญี่ปุ่นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความสามัคคีของเอเชียยุคใหม่ ภาพลักษณ์เหล่านี้ถูกวางไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาสนใจฟุตบอลที่มีคุณธรรมและความเที่ยงธรรม กระแสความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของกีฬา แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคม ที่คนเอเชียเริ่มกล้าพูดกล้าเรียกร้องและกล้าแสดงจุดยืนต่อความไม่ยุติธรรมในระบบเดิมๆสื่อญี่ปุ่นถึงกับใช้คำว่า นี่ไม่ใช่แค่การปฏิรูปฟุตบอลแต่มันคือการปลดแอกทางจิตวิญญาณของเอเชีย เมื่อเวลาเดินหน้าไปข่าวลือเริ่มกลายเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานว่าญี่ปุ่นและไทยจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เพื่อประกาศเจตนารมณ์การก่อตั้ง EAFU อย่างเป็นทางการและจะเชิญผู้แทนจากประเทศสมาชิก เอ เอฟ ซี ที่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงมาร่วมลงนามด้วย หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของฟุตบอลเอเชียตลอดกาล ในตอนท้ายนี้หลายคนอาจถามว่าแล้ว เอ เอฟ ซี จะทำอย่างไรต่อไป คำตอบอาจอยู่ที่ความกล้าที่จะยอมรับความจริง เพราะถ้าองค์กรใดไม่กล้าปฏิรูปตัวเอง ก็อาจถูกกลืนหายไปกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ความโปร่งใสและความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ แต่คือสิ่งที่ต้องสร้างด้วยความตั้งใจจริง และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ญี่ปุ่นและอาเซียนต้องจับมือกันสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา เสียงสะท้อนสุดท้ายจากคอมเมนต์ของแฟนบอลคนหนึ่งในญี่ปุ่นกลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล ถ้าความยุติธรรมไม่มีในสนามเราจะสร้างสนามใหม่ขึ้นมาเอง ประโยคนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การลุกขึ้นสู้ของคนรักฟุตบอลเอเชีย ที่ไม่ยอมให้ความอัปยศครอบงำวงการกีฬาอีกต่อไป